รีบเรียนรู้ให้เร็ว รีบสำเร็จให้เร็วนี่คืองานของแม่ค้าออนไลน์ค่ะ มันจะเปลี่ยนจากพลังเฉื่อยเป็นพลังพุ่ง ดังนั้นนะคะ 3 เดือนแรกต้องรีบสำเร็จไม่รู้อะนะคะ เรียนรู้ให้มากกว่าคนอื่นทำให้มากกว่าคนอื่น ฝึกให้มากกว่าคนอื่น คนอื่นไปวิ่งเล่นช่างมัน เราฝึก คนอื่นไม่ทำเราทำคนอื่นไม่ขายเราขาย เราไม่สนใจอะเราอยากเก่งไวเราอยากสำเร็จไวเราต้องทำมากกว่าคนอื่นค่ะทุกคน ตัดสินใจแล้วอะเหมือนคุณกระโดดลงน้ำแล้วอะคุณจะปล่อยให้ตัวเองจมน้ำตายไหมถ้าคุณกระโดดมาขายออนไลน์แล้วคุณต้องแบบหูต้องเรียนรู้ ฉันต้องอ่านหนังสือ ฉันต้องฝึกฝน ฉันต้องเรียนคอร์สออนไลน์ ฉันต้องปรึกษาแม่ทีม ฉันต้องฝึกฝน ฉันต้องพัฒนาตัวเอง ไม่มีหรอกที่เขาแบบค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้อะไอ้คนสำเร็จมันจะไม่มีคำว่าค่อยๆ มันจะไม่มีเหตุผลข้ออ้างที่ทำให้ตัวเองช้า คุณเข้าใจคำว่าไม่มีเหตุผลข้ออ้างที่ทำให้ตัวเองช้าไหมเออไม่ต้องรีบก็ได้เฮ้ยวันนี้ไม่ไลฟ์ก็ได้ วันนี้ไม่อัดคลิปก็ได้ วันนี้ไม่ทำ TikTok ก็ได้ วันนี้ไม่เอาคลิปลง TikTok ก็ได้ ไอ้คนที่มันไม่สำเร็จอ่ะ มันจะหาเหตุผลที่ทำให้ตัวเองไม่สำเร็จ หาเหตุผลที่ไม่ลงมือทำแต่ไอ้คนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาจะหาเหตุผลให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ต่อให้มีเหตุผลเดียวเขาแม่งก็สำเร็จ